สวัสดีครับผมน้องติวเตอร์ค่ะ วันนี้มาท่องสูตรคูณนะคะแม่สิบห้าถึงยี่สิบก่อนนอน เริ่มจาก สิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสี่สิบห้าสามสี่สิบห้าสิบห้าสี่ หกสิบสิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าสิบห้าหกเก้าสิบสิบห้าเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแปดหนึ่งร้อยยี่สิบสิบห้าเก้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าสิบห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้าสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าสิบห้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ
โอเค
สิบหกหนึ่งสิบหกสิบหกสองสามสิบสองสิบหกสามสี่สิบแปดสิบหกสี่หกสิบสี่สิบหกห้าแปดสิบ สิบหกหกเก้าสิบหกสิบหกเจ็ดหนึ่งร้อยสิบสองสิบหกแปดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสิบหกเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบหกสิบเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสิบหกสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สิบหกสิบสองเป็น หกสิบสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
โอเค
สิบเจ็ดหนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ดสองสามสิบสี่สิบเจ็ดสามห้าสิบเอ็ดสิบเจ็ดสี่หกสิบแปดสิบเจ็ดห้า แปดสิบห้าสิบเจ็ดหกหนึ่งร้อยสองสิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยสิบเก้าสิบเจ็ดแปดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบหกสิบเจ็ดเก้าหนึ่งร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสามสิบ สิบเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็น หนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง เป็นหนึ่งหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยสี่
อืม
สิบแปดหนึ่งสิบแปดสิบแปดสองสามสามสิบหกสิบแปดสามห้าสิบสี่ แปดสามห้าสิบสี่สิบแปดสี่เจ็ดสิบสองสิบแปดห้า เก้าสิบแปดหก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบหกสิบแปดแปดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบแปดเก้าหนึ่งร้อยหกสิบสองสิบแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสิบแปดสิบสองเป็นสองร้อยสิบหก สิบเก้าหนึ่งสิบเก้าสิบเก้าสองสามสิบแปดสิบเก้าสามห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสี่
อืม
เจ็ดสิบหกสิบเก้าห้า เก้าสิบห้าสิบเก้าหก เก้าหกหนึ่งร้อยสิบสี่สิบเก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งร้อยสามสามสิบเก้า